อ่ะอย่าลืมนะคะ ฝากสปอนเซอร์ใจดีของทางเรากันหน่อยเลย ร้าน CookieLand Shop นะคะ บริการเติมเกมนะคะ หลากหลายเกมเลยนะคะ เติมสนุกไม่สะดุดนะคะ ต้อง CookieLand Shop เท่านั้นนะคะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ต้อง CookieLand Shop เลยค่ะทุกคนนะคะ ฝากมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ เซฟให้ contact นะคะ อยู่ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วสามารถดูกันได้เลยนะทุกคน สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ อยู่กับเซฟ 8bahtz นะคะ วันนี้เนี่ยจะพาทุกคนมาดูในส่วนของทีม Beast Raid กันนะคะว่ามีทีมไหนนะคะที่น่าใช้บ้างเนาะซึ่งเซฟนะคะได้ทดลองเนาะจากทั้ง ไอ ดี ของตัวเองนะคะ แล้วก็ ไอ ดี ของอ่าตอนนี้เนี่ยเซฟต้องบอกก่อนว่าเซฟแบบเปิดรับเนาะในส่วนของใครนะคะ ถ้าเกิดรู้สึกว่าเล่นไม่ไหวเนาะให้มาจ้างเซฟลงอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันเนาะเซฟคิดของระดับ hard เนี่ยห้าสิบ บาทนะคะ จากที่เซฟลองทั้ง ไอ ดี ลูกค้าและ ไอ ดี ตัวเองเนี่ยพบว่ามี สอง ทีมนะคะที่แนะนำมากๆเลยเนาะทีมที่ หนึ่ง เลยนะคะ ก็คือจะเป็นทีมที่สี่ damage หนึ่ง heal ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเน้นนะคะในส่วนของ damage จากสายไฟฟ้านะคะธาตุไฟฟ้าเนาะทุกคน แล้วก็ตัวของชูครีมนะคะที่คอย heal แล้วก็เพิ่มในส่วนของ buff cri ให้ค่ะ ตรงนี้นะคะเงื่อนไขก็คือตัว damage ทุกตัวนะคะจะต้องยืนให้ได้นะคะ ชูครีมจะต้องสามารถ heal ได้ทันระยะเวลาพอดีโดยที่ตัวเองไม่ตายนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะไม่เหมาะกับใครนะคะ ไม่เหมาะกับคนที่อาจจะสมบัติไม่ได้สูงมากนะคะ แบบไม่ได้ตัน สิบสอง เนาะหรือนะคะ บางตัวอาจจะไม่ได้ปั้นมานะคะ หรืออาจจะไม่ได้ปั้นน้องลูกเกดแล้วก็อีกเงื่อนไขนึงค่ะ คือยืนไม่ไหวค่ะ เนื่องจากว่าอ่าท็อปปิ้งนะคะอาจจะไม่พอหรือท็อปปิ้งพอแต่บิสกิตเนี่ยไม่ได้ทำมาเลยสักอันหนึ่งนะคะ ก็เซฟเคยเจอเหมือนกันเนาะทุกคน ตรงนี้นะคะก็สามารถนะคะไปใช้ทีมที่สองได้ เดี๋ยวเซฟจะมีทีมที่สองเนี่ยที่จะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยแนะนำว่านะคะเวลาเรากด auto แล้วเนี่ยถ้า หนึ่งจุดห้า เนี่ยบางคนอาจจะ lag ได้นะคะเซฟต้องเตือนก่อนเลยว่ายิ่งเราใช้ทีมที่เป็นธาตุสายฟ้านะคะ เยอะมากๆอะไรเงี้ยมันจะยิ่ง lag แต่ถ้าเกิดอุปกรณ์ของใครไม่ lag ก็คือจะดีมากๆเลยทุกคน ซึ่งของเซฟเนี่ยนะคะมือถือ lag มากๆเลยเนาะนะเซฟก็เลยแบบเออพยายามปรับเป็น หนึ่งจุดสอง นะคะในการลงค่ะมันก็จะมีนะคะสุ่มเนาะเหตุการณ์นะคะให้เราเนี่ยได้ลองหลบนะคะก็คือมันจะมีแบบว่าปัดหน้านะคะที่เราจะต้องกระโดดมาอยู่เป็นหลังสุดเนาะหรือในส่วนของดอกบัวนะคะ เราต้องไปหลบในดอกบัวที่เป็นสีชมพูค่ะในตำแหน่งนั้นๆนะคะ แนะนำค่ะพยายามกดมือนะคะ ช่วยได้เลยนะคะ ทุกคนสามารถทำได้แค่ทีมเดียวก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดใครรู้สึกว่าทีมเดียวเราไม่ไหวจริงๆนะคะทำสอง สามมาได้เหมือนกันค่ะ แต่แนะนำนะคะว่าเป็นธาตุสายฟ้าเนาะณปัจจุบันนะคะ เพราะว่าธาตุสายฟ้าเนี่ยถือว่าทำให้ damage เนี่ยลดค่อนข้างเร็วมากๆเลยค่ะ อ่านี่ทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าจังหวะชูครีมเหมือนฮิวช้านะคะ เมื่อกี้ของเซฟก็ฮิวไม่ได้เร็วมากเนาะนะคะ อาจจะตายได้นะคะเมื่อสักครู่ อ่ามันก็จะมีสุ่มเหตุการณ์ให้เราต้องต้องหลบนะคะ อ่าด่านต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชูครีมค่ะคอยฮิวขึ้นมา ก็มันมีเงื่อนไขนะคะ อย่างที่บอกก็คือ ถ้าเกิดว่ายืนไม่ไหวนะคะ ก็ตายก่อนเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะไม่ผ่านสูงมากๆค่ะ แต่มีสองอย่างนะคะ ก็คือเล่นเพื่อเคลียร์ quest ผ่านกับเล่นเพื่อให้ rank เนี่ยสูงขึ้นนะคะ ถ้า rank สูงขึ้นเนี่ยพวกบิสกิตหรือท็อปปิ้งนะคะ จะต้องแน่นมากๆเลยค่ะ ทุกคนอาจจะต้องเพิ่มพวกเอ่อพลังโจมตีแฝงเข้าไปด้วยนะคะ แล้วแต่ละออฟเนี่ยอาจจะต้องแบบสุดนิดนึง ของเซมนะคะเอเจ็ดล้านเจ็ดล้านหนึ่งเองทุกคนนะคะ มันก็เลยแบบว่ายังไม่แบบ top บนจ๋าขนาดนั้นเนาะก็ยังอยู่ในส่วนของ S บวกนะคะณตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเซฟจะให้ทุกคนดูท็อปปิ้งคร่าวๆนะคะ ของทีมที่เซฟใช้ณปัจจุบันเนาะ Master Mode เนี่ยยังไม่ได้เล่นนะคะ เพราะว่าเขายังไม่ได้เปิดให้เราเข้าไปเล่นเลย อ่า ทุกคนสามารถดูได้เลยนะคะ อ่ากิจกรรมนี้นะคะ แนะนำว่าทุกคนนะคะฟาร์มด้วยนะ อย่าไม่ฟาร์มนะคะ กิจกรรมนี้ได้ของค่อนข้างดีและเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน อ่านะคะ ดูไหนไม่ทันสามารถกด pause ไว้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ทีมนี้นะคะจะเป็นทีมที่สองนะคะที่เซฟแนะนำเนาะก็คือทีมที่เป็นสองฮิลค่ะ ถามว่าเอ่อทำไมถึงใช้ทีมนี้นะคะ ทีมนี้เนี่ยเซฟลองลงให้ลูกค้าดูเนาะแล้วก็ลองลงของ ไอ ดี ลูกค้าจริงๆค่ะมันสามารถผ่านได้ง่ายขึ้นจริงๆนะทุกคนนะคะ ตรงนี้เนี่ยถือว่าช่วยได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทำไมถึงไม่ลองทีมมะม่วงให้ดูใช่ไหมคะ เพราะว่าทีมมะม่วงเนี่ยเซฟลองเองแล้วเนี่ยด้วยความที่แคนดี้พิเศษเนี่ยไม่ได้สูงมากเนาะเซฟเลยลองปุ๊บคะแนนมันน้อยกว่านะคะเซฟก็เลยแบบเออถ้างั้น ไม่แชร์ละกันนะคะในในส่วนของเซฟเองนะคะ ของคนอื่นอาจจะ โอเคกว่าก็ได้เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะปั้นในส่วนของแคนดี้พิเศษมะม่วงมา สามสิบ แล้วเนี่ยอาจจะเห็นผลมากกว่านะคะของเซฟเนี่ยอาจจะเห็นผลน้อยนะคะ ก็เลยไม่ได้ใช้เนาะส่วนทีมนี้นะคะก็คืออย่างที่บอกค่ะพอเป็นสองฮิวคือดีมากๆ และหลายคนเนี่ยอาจจะถามว่าใช้ Snapdragon แทนได้ไหมหรือใช้ตัวฮิวตัวไหนได้บ้างนะคะเซฟบอกเลยว่า Snapdragon ใช้ได้แต่จะจบ damage ช้ากว่าตัวของน้อง Mystic Flower นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครทำ quest ครบเนาะก็อาจจะได้รับน้องแล้วนะคะอ่าตรงนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวอื่นๆเนี่ยสามารถใช้ควบคู่กันไปได้ค่ะ แต่ต้องดูให้ดีๆนะคะว่าตัวนั้นเนี่ยจะตายง่ายหรือเปล่า แล้วก็ อ่า buff อะไรที่มันสามารถช่วยทีมได้บ้างนะคะ แต่ถ้าเป็น Rockstar เซฟว่าไม่แน่ใจจะผ่านไหมเพราะว่า Rockstar มันไม่ได้ heal แรงมากนะทุกคน ลอง test ได้นะคะ ของเซฟ Snapdragon มันก็ยัง heal พอได้อยู่นะคะ แต่จบช้ามากๆเลย ค่ะตรงนี้นะคะจะบอกว่ามีน้องมิสติกเนี่ยคือ chill มากคือทีมเนี่ยไม่ตายอย่างแน่นอนยกเว้นว่า เราเนี่ยเวลาเจอ challenge ต่างๆ เช่นอ่ะแบบนี้ใช่ไหมเรากดหลบช้าทุกคนน้องอ่ะตุยได้นะคะ หรือเวลาเรา touch หน้าจอที่เป็นของพ่อดาโกโก้นะคะ เรากดช้าเอออันเนี้ยเราก็จะตายเหมือนกันนะคะ เราจะบอกทุกคนก่อนนะคะว่า Mystic Foul ทำ lag ได้เหมือนกันนะทุกคนเวลาน้องใช้ skill แล้วแบบมันโผล่ขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ lag นะคะ lag จริงอะไรจริงนะคะเศร้ามาก ตรงนี้นะคะพยายามให้มันผ่าน perfect เนาะเพราะว่าถ้า perfect นะคะมันจะไม่มีหินแตกเนาะเซฟเคยลองกู๊ดสองครั้งแล้วก็ miss ครั้งหนึ่งเซฟโดนอิดทับอะทุกคนแล้วก็แบบเลือดน้องครึ่งหลอดนะคะ <laughs> ก็คือเสี่ยงมากๆเลยทุกคนก็พยายามนะคะลองกด touch ดีเซฟเซฟคลิกในคอมเนี่ยเซฟจะแบบว่ากดกดตอนที่แบบมันเข้าวงฟ้าแล้วแบบค่อยๆกดติ๊กอะไรอย่างงี้นะทุกคนมันเนี่ยอาจจะกะไม่ยากมากขนาดนั้นนะคะ เห็นไหมว่า damage เนี่ยไหลค่อนข้างไวมากๆเลยนะคะเซฟไม่มั่นใจว่าเป็นเพราะว่าเออตัวของน้องแบบมันไม่ได้แบบว่าติด buff อะไรต่างๆหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ก็พยายามหลบด้วยนะคะ เพราะมันจะมีสะเก็ดที่เลือดเราไหลนะคะทุกคน แต่ถามว่า lag ไหมนะคะ ข้อเสียค่ะ lag ค่ะ lag กว่าทีมแรกเยอะเลยนะคะ ความ lag ตรงนี้เนี่ยไม่แน่ใจนะคะว่าอาจจะมีให้ปรับเนาะพวกเอฟเฟกต์ต่างๆนะคะ แต่เซฟอาจจะแบบไม่ได้ปรับอะไรเพิ่มเนาะ มันก็เลยทำให้แบบว่า lag นะคะทุกคน อ่า นี่ค่ะ จบเรียบร้อยแล้วนะคะ เผื่อใครนะคะอยากเห็นว่าภาพที่เซฟลง Snapdragon เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเซฟมีช่วงอีกทีมหนึ่งนะคะ ให้ทุกคนได้ดูว่า เออ ถ้าเกิดใช้ Snapdragon แล้วจริงๆเนี่ยนะคะ เล่นผ่านได้หรือเปล่าหรือเล่นผ่านไม่ได้ อันนี้ต้องบอกทุกคนก่อนเลยนะคะว่าบางตัวเนี่ยเซฟค่อนข้างปั้นมานะคะ ระดับหนึ่งแล้วดาวลุงเนาะอาจจะทำให้ดูเหมือนผ่านง่ายกว่าเพื่อนๆนะคะ แต่เซฟบอกเลยนะทุกคนเซฟไปลองลง ไอ ดี คนอื่นมานะคะ ประมาณ สี่ห้า ไอ ดี ได้แหละทีมที่สองเนี่ยทุกคนนะคะที่เซฟลงก็คือเซฟสองฮิวเนี่ยเซฟไปลองมา สี่ห้า ไอ ดี และผ่านทุกคนเลยบอกว่าเออถ้าเกิดใครที่แบบทำสมบัติมาแล้วเนี่ยแล้วก็ท็อปปิ้งดีนะคะบิสกิตอาจจะไม่ดีหรือแบบไม่มีบิสกิตเลยอะไรเงี้ยอาจจะพอช่วยถูไถ่ได้นะคะ แต่ขึ้นอยู่กับว่าทุกคนอย่าลืมทำ candy พิเศษนะคะ ตัวของทวิสลี่กับตัวของชูครีมด้วยเนาะเพราะว่าเหมือนทวิสลี่เนี่ยทุกคนน่าจะทำนะคะ เพื่อมาลงบอสกิลกันอยู่แล้วเนาะน่าจะมีละสักบวกสิบก็ยังดีชูครีมนะคะก็บวกสิบก็กำลังดีค่ะทุกคนนะคะ ประมาณนี้เนาะยังไงก็อย่าลืมนะคะ มาลงกิจกรรมนี้กันเยอะๆเนาะเซฟจะพยายามย้ำให้ทุกคนนะคะ อย่าลืมลงเนาะเพราะว่ามันได้ของรางวัลค่อนข้างดี แถมนะคะสะสมเหรียญไปเยอะๆเนี่ยนะคะ จะได้ในส่วนของ เหรียญไปแลกนะคะบิสกิตที่เป็นแบบของ มันเขียนว่าอะไร mythic ฟาวหรอที่แบบเป็นเป็น เป็นอะไรบิสกิตที่เป็น up up ระดับแล้วอะคือมันดีมากๆทุกคนอาจจะได้แบบเพิ่ม damage ธาตุไฟฟ้านะคะหรือเพิ่ม damage ธาตุมืดในอนาคตอาจจะใช้ตรงนี้ได้นะคะซึ่งเซฟยังไม่เคย test ระหว่าง บิสกิตที่เป็นธาตุไฟฟ้ากับบิสกิตที่เป็นธาตุมืดเลยเนาะว่ามันต่างกันกับไม่มี ความแรงของธาตุมากแค่ไหนนะคะเดี๋ยวตรงนี้เซฟอาจจะต้องไปลองเนาะมีหลายอย่างเลยที่จะต้องทำเพราะว่าหลายคนเนี่ยทักมาถามเซฟว่าเออมือใหม่เนี่ยควรจะทำยังไงบางคนอาจจะจัด ท็อปปิ้งหรือจัดบิสกิตไม่ถูกเอ๊ะเราควรจะปั้นบิสกิตไหนก่อนตรงนี้นะคะเซฟอาจจะมาไขข้อข้องใจตรงนี้ให้เพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเซฟจะพยายามหาเวลาเนี่ยมาทำคลิปตรงนี้นะคะหลายคนเนี่ยอาจจะได้แบบเฮ้ยกระจ่างขึ้นว่าบิสกิตเป็นของต้องมีสุดๆในสามโลกมันทำให้ทุกคนผ่านด่านได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ โอเคค่ะเองก็ฝากช่องเซฟไว้ค่ะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะอันนี้ก็เดี๋ยวจบไปนะคะกับคลิปนี้เลยค่ะคลิปที่เป็นในส่วนของ Snapdragon มาทำ damage เอ๊ะทำ damage แล้วก็ฮิวช่วยนะคะในเวอร์ชันสองฮิวว่าเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำผ่านไหมนะคะก็เดี๋ยวให้ดูกันไปเลยเนาะว่าผ่านแต่ damage เนี่ยจะช้ามากๆเลยนะคะตรงนี้ก็อาจจะแบบช่วยยื้อได้เนาะยังไงก็ฝากนะคะอีกครั้งหนึ่งเนาะช่อง 8bahtz นะคะแล้วก็เพจ Facebook 8bahtz เนาะก็เซฟก็จะอาจจะมีอัปเดตนะคะไกด์ต่างๆนะคะแล้วก็มีการรับลงบางอย่างด้วยคือรับลงเนี่ยบางที มันเกิดจากการที่หลายคนอะมาลองให้เซฟลงแล้วเซฟรู้สึกว่าเอ้ยแบบ แบบว่าขอค่าขนมนิดนึงอะไรอย่างงี้เนาะว่าไปนะคะหรือแบบเป็นแบบเก็บค่าขนมเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเซฟเอาเงินมาทำอะไรเอามาเติมเกมค่ะทุกคน <laughs> เอามาเติมเกมแล้วก็มาทำไกด์อีกทีหนึ่งนะคะวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยทุกคนโอเคค่ะยังไงก็เดี๋ยวไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืมอุดหนุนกันเยอะๆนะคะแล้วก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะเดี๋ยวเซฟก็จะทำไกด์นะคะออกมาให้ทุกคนได้ดูกันเรื่อยๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย